เอาละครับลากหัวทิ่มหัวตำระวังนะครับระวัง เอาละครับตอนนี้แดงนำแดงนำมาหลังแต่ไปก่อนมาหลังแต่ไปก่อน มาหลังแต่ไปก่อนแดงแข็งแกร่งแดงแข็งแกร่งแดงร่างใหญ่แดงแรงดีแดงแรงดีแดงนำนะครับแดงนำเอาละครับน้ำเงินตามมาติดๆน้ำเงินตามมาติดๆเอาคู่ต่อไปของเอาละครับตอนนี้น้ำเงินสตาร์ทก่อนไปแล้วน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินว่าไงเหลืองว่าไงเหลืองว่าไงคนลากลิ้นล่อแล้วลิ้นล่อแล้วเอาหัวทิ่มหัวตำมงที่ เอาใหม่นะครับเอาเพิ่มเติมไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเพื่อนรออยู่เอาชนเก้าอี้เอาเขียวหัวทิ่มเขียวหัวทิ่มเหลืองหัวทิ่มเอาน้ำเงินน้ำเงินเอาน้ำเงินไปแล้วน้ำเงินไปแล้วน้ำเงินไปแล้ว
คนที่แข่งเสร็จแล้วนั่งค่ะคนที่แข่งเสร็จแล้วนั่ง
เอาละครับตอนนี้น้ำเงินกำลังนำน้ำเงินชนเก้าอี้เลื่อนเก้าอี้ขี้โกงไม่ว่าอย่าขี้ชอเอาน้ำเงินครับลิ้นล่อแล้วคนนั่งนั่งยิ้มระวังระวังคนนั่งนั่งยิ้มยิ้มยิ้มไปดังวีดเลยครับวีดบุมวีดบุม กางเกงยีนขาด <laughs> เอาตอนนี้เขียวกับแดงเขียวกับแดงว่าไงเขียวกับแดงเขียวกับแดงเขียวกับแดง เอาเลยครับเขียวเข้าก่อน เอาเหลืองเหลืองเหลืองเอาเหลืองเชียร์เหลืองหน่อยเชียร์เหลืองหน่อยเหลือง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 ต้องถึงเหลืองต้องถึงถึงถึงตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคครับเหลืองเข้าเส้นชัยเอาขอเสียงปรบมือนักกีฬาทุกคนเลยครับ